เอาทุกหม่องทุกบ่อนเรียบร้อยนะครับ ขึ้นสูงๆ ตกไกลๆ ได้หลายๆ เก่งเจริญ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ตึง ตึงแล้ว
เป็นเกลียว เป็นเกลียว รอบห่างๆ นะครับ
เอาสาวกันนะ
เกิดได้ส่ำใดนะครับ
รอเวลาครับ เก่งเจริญครับ
ได้ แต่การเดินทางถือว่ามีการสะดุดนะครับ สอง โชคดี
เพชรโพนขาวครับ
สอง หนึ่ง ไป
ไป
ไปลูกไป ไม่ธรรมดาครับ
ที่ลี่เลย เพชรโพนขาว
สปีดโตมาติดใจลำธรณีครับ
นี่เรียบร้อยครับ โอ้ย ว่าคือรัวแท้เนาะมื้อนี้ เอารอเวลาครับ เพชรโพนขาวครับ การเดินทางดี
35 ล่างไปก่อน 40 ล่างไปก่อน ว้าย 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 ว้าย
ปวด
ตีลังกา เอ๊ะ
ตีลังกาแล้วครับ ท้าวผาแดง
ลงซาๆ
โฟปลายตาลครับ
หลายๆ ไปที่งาน โฟปลายตาลบวกท้าวผาแดง จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไปเสี่ยโป้ฟ้า
ไปได้ครับ
ตัวจากต้นทางนี่จังหวะแรกถือว่าเนียบมาก
ๆ ออกตัวดีๆ ครับ การเดินทางดี โฟปลายตาลบวกท้าวผาแดง
ระบบการขึ้นนี่ให้คะแนนเต็ม 100 ให้ 100 เลยนะครับ เบิ่งการลองคอ
ไปรอดว่า
เบิ่งการทำ
คะแนนเต็ม 100 จังหวะขึ้น โอ้ย คือแดดแท้เนาะ
ล่างไป
โอ้ย แดดโพดครับ เอา รอเวลาครับ เอา ผาแดง
53 โยก
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ขึ้นสูงสูง
โดเจริญครับ
ลงใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ตัดไป ตัดไป
ไป
ที่ลี่เลย ที่เซนกี่เซนครับ ถึงงามแฮง เที่ยงที่ลี่
สุดยอดในการเดินทางนะครับ
มากเลยนะครับ การเดินทางนะครับ ไปลูกล่างไป ล่างไป
สุดยอดครับ สุดยอดครับ เทพ เทพ เดี๋ยวเด้อ ผมอยากให้มาฐานนี่เด้อ เทพสุขา อย่าเฝ้า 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 ให้มาฟังนี่ มันจะมีตัวตรงกันเลย มันจะเป็นฐานถูกต้องเลยนะครับมาฟังนี่
ควัน
เออ ครับ ครับ
สุดยอดการเดินทางครับ โดเจริญ
ไปสูงไป 50
ครับ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย
เจนภาครับ
สาม สอง หนึ่ง ไป
ดีนะมันบ่เข้า
ขอแก่นนภา
ดีนะมันบ่เข้า
ที่ลี่เลย
ถอนเบิด เขาถอนเบิดแล้ว เขาถอนเบิดแล้ว
การเดินทางในจังหวะแรกถือว่าไปได้นะครับ ขอบยอดนะครับ เกี่ยวหลายรอบพอประมาณ โยกออกเชือกออกมันก็ได้
วันยอดแล้วสั่งครับ ไอ้แท่นว่า ใช่ละ เอารอเวลาครับ ส.แก่นนภา
เทพจักรพรรดิจงโชคดี
เทพจักรพรรดิ
สาม สอง หนึ่ง ไป ไปลูกไป ไปอีก
ไปได้ครับ
เออ การเดินทางดีมากๆ เทพจักรพรรดิ เทพจักรพรรดิ ตีเส้นขีดเส้นเบื้องการทำงานระบบล้อคอ ยังโน รอเวลาหรือเปล่า ยังโน
อุปกรณ์เดอร์ทั้งผิดควรถม50
ใกล้ๆได้หลายๆคนทีมงานจงโชคดี
เจ๊โพธิ์ดำครับ
3 2 1 ไป
ตึงตึงแล้ว
ตึงตึงแล้ว
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ลำดาบรุนแรง
ตอนเราจะถามนะครับองศาลม ลำดาบนะครับ ลมโตไหลยาวเลยนะครับ
ครับ มือกี่เกียร์
ผ่านแล้วผ่านเลยครับรอเวลาครับ
ของก็แน่นอน
เจโพธิ์ดำ ช้างเผือกครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆไปที่งานช้างเผือกจงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้ย ออกล่มครับ ล่มไปเลย
ครับออกตัวลมๆนะครับองศาคือตกแปร
องศาลมๆนะครับ
ครับ
รอเวลาครับช้างเผือกครับออกล่มครับ
หัวไฟเปิดทันทีครับ
ลงใกล้ๆได้หลายๆคนทีมงานจง
ซุปเปอร์เฮง 88
โชคดี
3 2 1 ไป
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ไปแล้ว
ไปไม่ได้
ไปแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
ไปได้นะครับ ซุปเปอร์เฮง88นะครับ
ไปได้ครับ
ไปได้
โตนเดนโตนเตนไปก็ไปได้ครับ
ฮะ
ไปได้นะครับเอาเป็นเนนะครับ
ไปได้เสย
ไปได้เสยอีกทีว่ะ
ไปได้เสย ช่างไม่มีตัวเลขเลยครับ ลองจำกันดีๆ นะครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนกัน จังหวะแรกสปีดตัวนิ่มๆ นะครับ เร่งปลายได้ รอการวาง
โอ้ย
ไปแบบเนิบๆ
กล้องที่ไร
จะต้องลงเนิบ
ๆ รอเวลาครับ ซุปเปอร์เฮง 88
โก๋แก่
โก๋แก่มันทุกเม็ดครับ
ทุกจุดทุกหม่องเสร็จสรรพเรียบร้อย ขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานโก๋แก่จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปได้ครับ แต่ว่าออกร่มหน่อยนึงครับ
อ่ะ ออกตัวองศาที่ร่มนิดๆ นะครับ
ฟ้าวเบียดฟ้าวชิงให้มันไวครับ
องศาต่ำตับต่ำปอด อ่ะ ต่อก่อนเด้อ ด้านใน จัดการก่อน
เพราะว่าลงไหลลงมาพอประมาณ โย
เปิดแล้วครับ
น้ำ
โย
รอเวลาครับ โก๋แก่ ชัยเมฆา
ขึ้นสูงสูงลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานชัยเมฆาจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ออกร่มอยู่ครับ แต่ก็ไปได้ละ
เฉียดรู้อ่ะ
แบบนี้ก็ได้ติ
ได้ครับ มันบ่
เฉียดรู้อ่ะ บัง สูงนะนี่ เฉียด
ตัวสุดท้ายนะครับ
เฉียดรู้นะนี่ ฟังเสียงนี่
ควรจะเปิด
มีแฮงดันเลยบัดนี้ มีแฮงดันเลยบัด
บ่เห็นว่ามันเป็นจังได๋ เพราะว่าคนฟังบ่มีจังหวะนั้นนะ
ใช่ มันมีแฮงดันเลย ไม่ ปกติมันสิทรงดีกว่านี้วะ มันจะเสีย
รอเวลาครับ ชัยเมฆา
ลงใกล้ๆ ได้เวลาหลายๆ
โคตรเจริญครับ
จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไป ดันไป
ไปลูกไป
ที่ลี่เลย โอ้ย จะเป็นขึ้นงาม เหมือนตะตอง
การเดินทางดีเยี่ยมครับ
คองาม
นั่นไว้ก่อนเด้อ ครับผม
โคตรเข้าสู่ดีนะครับ ใส่หัวโยออกกลางขา ทิศทางองศาดีเยี่ยม รอ
งานโพธิ์เจริญครับ การเดินทางสุดยอด คอก็งาม เสียดายช่างบ่เปิด
เริ่ม ยับ เริ่มเบรก เรียบร้อย
นี่แหละครับ รอเวลาครับ การเดินทางสุดยอดแล้วครับ โพธิ์เจริญครับ
ตามมา 14 ไปเลยเนาะ
สิงห์บ่อนป่าครับ
ทีมงานของสิงห์บ่อนป่านะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซ่าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
นำฟ้าเลยเด้อ
ไป
ไป ไป ไป
ไปลูกไป ไป ไปครับ ครับ
ที่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ สิงห์บ่อนป่าต่อ 1000 เปอร์เซ็นต์ จำฟ้าบ่บะ เออ
ไปกัน ไปกันเลย
สุดยอดการเดินทางครับ
โยกออก เบนออก ลากไป ลากไป วางนี้ ระบบล้าง ระบบเผาทำงาน ช่างไม่มีตัวเลขนะครับ
รอเวลาครับ สิงห์บ่อนป่าต้า 1000 เปอร์เซ็นต์
ใกล้ๆ ได้หลาย
อ.เฉลิมพล
อ๋อ เดี๋ยว
เอา สั่งเอา
ลงซ่าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงาน อ.เฉลิมพล จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ตึง ตึงแล้ว
ห้า หก เจ็ด แปด
ลำดับครับมื้อนี้
เก้า 10 กล้วยรีบเต้านะครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยล่ะครับ แบบนี้
ครับ ยังกวนยังหลาดยังจูบอยู่นะครับ เริ่มเบรกนะครับ
รอเวลาครับ เสี่ยบาสเมียแปดครับ
สาม สอง หนึ่ง ไป ไปเสี่ยบาสมา ไปอีก ไปอีก ครับขนาด โอ้ ราคามันสูง
ไปได้ครับ
แต่ว่าสุดท้ายนี่เกลียวนะครับ
เกี่ยวยอดครับ อ่อนยอด
น้อยๆ นะ
ดำปื้อเลย ดำปื้อ ดำ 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 ดำ
จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียว
รอเวลาครับ
เดี๋ยวรอชมครับ
ลงใกล้ๆ
ฮอนกฮูกตาโตครับ
ได้หลายๆ ตัวทีมงานฮอนกตาโต จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
โอ้ย
ไป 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 ไป
ราชาลำตัว สุดยอดการเดินทางครับ
ราชาลำตัว ฮอนกฮูกตาโต ไปอ้วนไป อ้วนลูกพ่อ โอ้
สมฉายาราชาลำตัว
ลากจูงนะครับ
ลากไป ลากไป มัน ไป หยัดบาดเอ็ม
รอเวลา ส.ราชวงศ์ครับ ไปไม่ได้ ดันไป โอ้ย ไปเลย ไปเลยครับ รอเวลาครับ ส.ราชวงศ์ ส.พรพิมล
ส.พรพิมล ส.พร
โอ้ย เที่ยงที่เลี่ย สุดยอดของการเดินทาง เอ้ย เปิดแล้วครับ รอเวลาครับ ส.พรพิมล